มีก็ เริ่มพิธี อันนี้ก็ ต่อความพร้อมธูปเทียนเทียน อันนี้ชื่อว่าลำอะไร อ่าอันนี้ลำฟ้อนผางประทีป
ครับก็จบไปแล้วกับการแสดงฟ้อนผาประทีปนะ
สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยามปิธัมมัง คัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สมาธิทิเยวะพุทเทปัสนาธัมเมปัสนา สังเคปัสนาพุทเทสกรวาธัมเมสกรวามัสวนากาโลอะยังพะทันตา ต่อไปก็เชิญ นะทางชั้นที่นะมีอยู่ทุกที่ทุกชั้น เชิญผู้ผู้ศักดิ์สิทธิ์ไสยเวทบนสวรรค์เชิญเทพเทวา และยมยักษ์ทั้งหลาย
เนี่ยนั่งตรงนี้เลยออกสองข้างแล้วก็คนก็เนี่ยต่อแถวเข้ามาทีละห้า เดี๋ยวมา แถวตั้งแถวเรียง ห้าคน ห้าคนแล้วออกห้าคนแล้วออก ได้ค่ะ ออกข้างออกสองข้างแล้วก็คน เดี๋ยวมาแถวตั้งแถว
อาบตรงไหน
อาบนั่งตรงนี้ค่ะ
เราตัวนี้ต้องย้ายเทียนมาใหม่
ยกออกไปจุดข้างนอกก็ได้
ยกไปจุดข้างนอกเลยไปจุดหน้าบ้านเลย กันเนอร์พอจะ เอามาอีกสองท่านอีกสองท่านให้สองท่าน
ผู้ใหญ่ทำข่าวมา
ก็ปรากฏไป
ต่อทางด้านนี้ได้นะครับ ต่อยาวไปได้เลยนะคะ
อ้าวไปลุกเลย อ่าลุกเลย
เดี๋ยวก็จะออก
มาสมีมงคลจังหวัด โอ้ผู้ชมฟังมาสมุบัง
อาราธนานังสัพพะ
เสร็จแล้วออกทางล็อกกลางนะครับ ฝั่งขวามีสายไฟนะครับ ออกทางล็อกกลางด้านนี้เลยนะครับ แม่น้อยออกทางล็อกกลางได้เลยครับ ทางด้านนี้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วออกทางตรงกลางนะลูกฝั่งขวามีสายไฟนะคะ อ่าเดินออกทางตรงกลางไม่ออกสวนกันนะคะน้องพอที่มัดผมนะครับถอดออกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วออกทางล็อกกลางได้เลยนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับก่อน ครับออกล็อกกลางนะครับ เดินออกล็อกกลางได้เลย ครับเชิญครับ มีค่าโทรศัพท์นะครับ วางเอาไว้ตรงเก้าอี้ก่อนนะครับ
มาสมิงมงคล
อ่ะเสร็จแล้วออกทางตรงกลางนะลูกฝั่งขวามีสายไฟนะคะ
จุดเทียนนะครับ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองเอ่อแก้ชงนะครับก็ทองแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
ว่าที่มีพิธีกรรมนะครับ เกิดขึ้นหลายพิธีทั้งแบบว่าพิธีกวนสีผึ้งพิธีกรรมสูตรแล้วก็มาจบที่การอาบน้ำเพ็ญเนี่ยครับไม่ทราบว่าที่แบบว่ามีหลายพิธีในวันนี้วันเดียวเนี่ยครับอาจารย์เกี่ยวกับว่าเป็นเพราะว่าเป็นฤกษ์พระจันทร์เต็มดวงหรือเปล่าครับ
วันนี้ก็เป็นเป็นสายเขาอ้อ รุ่นยุคก่อนๆเลยแหละ
อืม
พ่อของพ่อเนี่ย แล้วก็เมตตามาเป็นประธานร่วมในพิธีด้วย
อืม เอ่อจังหวัดอะไร มาจากจังหวัดอะไร
อ่าที่จริงอ่ะท่านอ่ะอยู่
ที่ โอเค อาจารย์ค่ะต้องขออนุญาตอาจารย์พูดถึงความสำคัญของการอาบน้ำจันทร์หน่อยค่ะว่ามีอ่าพิธีเนี้ยมีมาตั้งแต่โบราณแล้วอ่าอย่างชาวล้านนาเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้าง
อ๋อก็ ในการอาบน้ำเพ็ญเนี่ยก็ มีการสืบทอดกันมาตั้งแต่ นมนานแล้วเนาะเป็นโบราณแล้วก็ ซึ่งทางไม่ว่าจะเป็นภาคกลางหรือทางล้านนาเนี่ยก็จะมีความเชื่อกันว่าการที่ได้อาบน้ำเพ็ญในคืนวันเพ็ญเนี่ยทางเหนือนี่เขาจะเรียกว่า ในเดือนยี่เป็งเนาะเดือนยี่ก็คือพระจันทร์เต็มดวงเขาเรียกว่าได้ขอพร ขอบารมีแล้วก็ขอความสำเร็จจากพระจันทร์
แล้วอย่างอย่างวันเนี้ยค่ะที่เราทำประกอบพิธีอาบน้ำจันทร์ไปเนี่ยค่ะคือจะช่วยยังไงได้บ้างคะตามความเชื่อแล้วอะค่ะช่วย
ก็ตามความเชื่อแล้วคือเรา ในน้ำ พุทธมนต์เนี่ยน้ำมนต์จันเพ็ญเนี่ยก็จะมีการสวดสวดพระคาถาที่เกี่ยวกับปัดเคราะห์ปัดภัยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วก็เป็นคาถาธรณีสารก็เชื่อกันว่าคาถาธรณีสารเนี่ยจะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีหรือว่าลมเพลมพัด หรือว่าคนถูกของอะไรเงี้ยให้ออกไป
อืม
ก็เหมือนการเป็นการสะเดาะเคราะห์ด้วย
ด้วยน้ำเนาะ
อ่าด้วยน้ำพระพุทธมนต์นี้ชำระร่างกายไป
นอกจากนี้เห็นบอกว่ายังเป็นการเสริมเสน่ห์บารมีด้วยเหรอคะ
อ่าก็คือเขาเชื่อกันว่านะพระจันทร์เนี่ยก็เป็นการเสริมเสน่ห์เมตตาบารมี อ่าพระจันทร์นี่ถ้าเป็น ทางเหนือนี่เขาจะเปรียบเสมือนองค์แทนพระจันทร์ก็คือเป็นกระต่าย ถ้าเป็นพระอาทิตย์เนี่ยเปรียบเสมือนองค์แทนพระอาทิตย์ก็คือเป็นนกยุง
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นพระจันทร์ อ่าที่เปรียบเสมือนแทนองค์กระต่ายเนี่ยก็เกี่ยวกับความเมตตาความรักหรือว่าเกี่ยวกับโชคลาภ
ค่ะแล้วหนูเห็นว่าด้านหลังเนี่ยค่ะก็คือมีเอ่อนักกษัตริย์ทั้งสิบสองนักกษัตริย์ด้วยค่ะแล้วตรงนี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
อ๋อก็คือเวลาเราอาบน้ำมนต์แล้วก็ ที่เราตั้งไว้เป็นสิบสองนักษัตริย์เพื่อให้ ครอบคลุมได้ทั้งสิบสองราศีทั้งจักรราศีนะไม่ว่าคนจะเกิด นักษัตริย์ไหนก็คือมาร่วมอยู่ในพิธีนี้ก็ได้หมดบางคนไม่รู้นักษัตริย์ก็มีอาจจะลืมไปอย่างเงี้ยก็มีก็เข้ามาร่วมในนี้ก็ได้หมด
อืมค่ะเห็นเราเห็นมีเอ่อตัวแทนเขาเรียกว่าตัวที่เป็นประจำประจำวันเกิดของ ของแต่ละวันด้วย
อ่าเขาเรียกตัวเปิ้ง
อืม
ประจำวันเกิดที่นี่ก็จะมีลานตัวเปิ้ง อ่า ถ้าพูดภาษาแบบกลางๆเขาเรียกว่าลานแก้แก้ชงเนาะ
อืม
แต่ภาษาเหนือเขาเรียกว่าลานอ่าแก้จน
อืม
จนนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นแบบความจนนะจนนี่หมายถึงว่าเหมือนเราเดินไปชนนู่นชนนี่อย่างเงี้ยลาน อ่าเราชน อย่างสมมุติเรา อ่าวันจันทร์ อ่าเปิ้งเนี้ย อ่าเปิ้งอ่าสมมุติเป็นเสือวันอังคารจะอาจจะเป็นนก ก็มันชนกันแล้วก็เราก็อาจจะมีวิธีแก้ของแต่ละ วันแต่ละท่าน
มีอะไรเสริม
พระจันทร์เต็มดวงด้วยแล้วก็เป็นพิธีที่มงคลด้วยเขาเรียกว่าเป็น วันลอยกระทงเนาะเดือนยี่เป็งทางภาษาเหนือนะก็คือ ไม่ว่าจะทำการ สิ่งไหนในการมงคลเนี่ยก็จะเป็นมงคลแก่ตัวเราไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนแล้วก็การกวนสีผึ้งก็ดีหรือแม้กระทั่งอาบน้ำมนต์เนี่ยก็คือเชื่อกันว่าจะช่วยให้ขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็รับ สิ่งดีๆเข้ามาแล้วก็จากร้ายกลายเป็นดีให้มีเมตตาและให้ก็เรียกว่าไปที่ไหนก็มนุษย์หญิงชายทั้งหลายก็เห็นเราก็รักเรา
ครับผมสุดท้ายนี้ครับอ่าอยากให้อวยพรให้ลูกศิษย์นะครับ ที่ร่วมฝากชื่อฝากดวงเข้ามาทำพิธีนะครับ
ก็ทุกท่านที่ฝากชื่อฝากดวงเข้ามาทำพิธีในครั้งนี้ก็ขอให้ท่านพบเจอพบเจอแต่สิ่งที่ดีมีสติปัญญาที่ดีและก็ พบเจอแต่เพื่อนมนุษย์ทั้งหญิงทั้งชายที่ดีและก็มีความเมตตาแก่ทุกท่าน